เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทัศน์วรชายา
ที่นั่งเหถวย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา
หน้าทางด้านเหนือก็เหมือน
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
พระเจ้าราชวร ณประจำวัน
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระอัฐิและเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
พระมหากษัตริย์
พระสงฆ์สามสิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระ จากนั้นทรงประเคนภัตตาหาร
ก็เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนสำรับ
พระสงฆ์รับพระราช รับพระราชทานฉัน แล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งเทศกันหนึ่งจบแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์ ผลงานจัดสร้างสุวรรณ
ถวายอนุโมทนา พระสงฆ์สี่รูปรับอนุโมทนาแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงทอดผ้าไตรถวายพระเทศและพระสงฆ์ที่สวดรับอนุโมทนา เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์แปดสิบหกรูป เท่าพระชนสาสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตร
ขึ้นนั่งยังอาสนะสงฆ์ทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบแปดสิบหกรูป จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระ
กุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
ตามโบราณราชประเพณี
เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์
ได้ ซึ่ง
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เชิญพระโกศพระอัฐิ
คนแบบที่นำราเชนทยานนั้นเป็นและมหาดเล็กหลวงก็จะเป็นผู้แห่สองข้างข้างละยี่สิบสามคนเช่นกันเป็นนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธ
โดยพระที่นั่งราเชนทยานจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ขึ้นประดิษฐานที่พระวิมานบนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทโดยขบวนพระอิสริยยศริ้วขบวนที่ห้าประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปีกลองชนะ
บรมศพในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงบัญญัติไว้ในข้อสิบสองความว่า
ยาตราขบวนพระอิสริยยศ มีตำรวจหลวงมหาดเล็กหลวงเป็นคู่แห่สี่สายพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนชั้นผู้ใหญ่
ในขบวนแห่พระบรมนักเรียนโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์รัชกาลที่หกที่ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างโรงเรียน
ทหารนายพลราชองครักษ์เป็นคู่เคียง พระที่นั่งราเชนทยานทรงพระโกศพระอัฐิพร้อมด้วยเครื่องอภิรุมชุมสายสังแตรงอนแตรฝรั่งปีกลองชนะ
ถวายบังคม
พระแสงหว่างเครื่องพระกลดพระบังสูรพัดโบกจากพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
เป็นจุดที่ กลับไปนะคะ
เมื่อเทียบพระที่นั่งราเชนทยานที่อัฐจันทร์ตะวันออกเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระอัฐิขึ้นประดิษฐานในพระวิมานทอง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสัมพุทธพันโนภาส
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามราชกุมาร
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระอัฐิ
ประดิษฐานพระอัฐิ ไว้อีกนะคะนั่นก็คือหอ
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์โดยขบวนรถยนต์พระที่นั่งตามเพื่อเชิญพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีไปทรงบรรจุณเสาวภาประดิษฐานสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
เป็นถนนนูนดินสูง เหตุที่ได้ชื่อถนนหน้าพระลานก็เพราะว่า ต้องได้รับการฝึกในการขี่ม้าขั้นพื้นฐาน
โดยขบวนพระอิสริยยศริ้วกระบวนที่หก
ศพในค่ำของวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งมีขบวนกองเกียรติยศทหารม้ารักษาพระองค์แห่นำขบวนรถยนต์พระที่นั่ง
งดงามของนักเรียน
ออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีเข้าสู่ถนนหน้าพระลานเลี้ยวขวาที่ถนนสนามชัยเลี้ยวซ้ายถนนกัลยาณไมตรีข้ามสะพานช้างโรงสีเลี้ยวขวาถนนอัสดางเลี้ยวซ้ายถนนราชบพิตรไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเมื่อเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ทองข้าพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สามสิบรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์ จากนั้นเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีไปยังเสาวภาประดิษฐานสุสานหลวงโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินตามจากนั้นทรงเชิญพระสรีรางคารลงในถ้ำศิลาและเลื่อนเชิญเข้าสู่ที่บรรจุสำหรับเสาวภาประดิษฐานเป็นอาคารจตุรมุขยอดสถูปเชื่อมกันด้วยมุกกระสัน
และมีข้อความว่าเป็น
ตรงกลางเป็นสถูปขนาดใหญ่บุด้วยโมเสกสีทอง
พระธิดาในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าสุวัจนาภมรรัตน์
ส่วนสถูปอีกสามองค์มีขนาดย่อมกว่าทาด้วยสีขาวภายในบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
ถ้ำศิลา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระราชโอรสพระราชธิดา
นางจักรพงศ์ศรีพรได้ให้ข้อมูลไว้ว่าที่แผ่น
ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ศิลานั้นนะครับ แผ่นฝาที่มาปิดนั้นจะเป็นสีขาวแล้วก็จารึก
พร้อมทั้งพระประยุประยุรญาติแห่งราชสกุลจักรพงษ์และจุฑาทุต
ข้อความเดียวกัน กับถ้ำศิลา